พัฒนาตัวเองโดยไม่เกลียดตัวเอง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยผ่านมา คือการที่เราอยากพัฒนาตัวเอง แต่กลับไปทำร้ายใจตัวเองแทน วันนี้เราจะมาคุยกันว่า รักตัวเองกับการเติบโต มันไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน และจริงๆ แล้วถ้าเราทำได้ มันจะทำให้เราเติบโตได้ยั่งยืน และมีความสุขมากกว่า ส่วนที่ 1 ปัญหาที่หลายคนเจอ เอาจริง ๆ นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง คือเวลาเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ หรือเห็นเขาทำอะไรได้ดีกว่าเรา เราก็เริ่มคิดว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ไม่ได้ทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนเขา แล้วเราก็เริ่มบอกตัวเองว่า เราต้องเปลี่ยน เราต้องดีขึ้น แต่วิธีที่เราไปถึงจุดนั้น มันกลับเป็นการทำร้ายตัวเอง เราบอกตัวเองว่า เราแย่ เราไม่พอ เราต้องเปลี่ยนทุกอย่าง หรือบางคนอาจจะติดตามอินฟลูเอนเซอร์หรือโค้ชที่บอกว่า ถ้าเธอรักตัวเอง เธอก็ต้องออกกำลังกายทุกวัน ถ้าเธอจริงจัง เธอต้องตื่น5โมงเช้า ผลที่ตามมาคือ เราพยายามเปลี่ยนตัวเองด้วยความเกลียดชัง เปลี่ยนด้วยการดูถูกตัวเอง เปลี่ยนด้วยการไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ แล้วรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะเปลี่ยนไปได้สักพัก แต่มันไม่ยั่งยืน เพราะพลังงานที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลง มาจากความโกรธ ความไม่พอใจตัวเอง ซึ่งมันจะหมดลงในที่สุด ส่วนที่ 2 ความเข้าใจผิดเรื่องการรักตัวเอง ตรงนี้ผมอยากให้เราหยุดคิดสักนิดนะครับ เพราะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเรื่องการรักตัวเอง การรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องคิดว่าตัวเอง perfect หรือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย การรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะกลายเป็นคนขี้เกียจหรือไม่มีแรงจูงใจในการพัฒนา จริงๆ แล้วการรักตัวเองคือการยอมรับตัวเองในวันนี้ พร้อมกับเห็นศักยภาพของตัวเองในอนาคต ให้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งเขาอยากลดน้ำหนัก แบบที่ 1 เราจะบอกเขาว่า นายอ้วนจัง น่าเกลียดจริง ๆ ถ้านายรักตัวเอง นายต้องไปออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เลย แบบที่ 2 เราจะบอกเขาว่า ตอนนี้นายก็โอเคนะ แต่ถ้านายอยากแข็งแรงขึ้น เราไปหาวิธีที่เหมาะกับนายกันเถอะสองแบบนี้ต่างกันมากไหมครับ แบบแรกมาจากความเกลียดชัง แบบที่สองมาจากความรัก การรักตัวเองคือการเป็น best friend กับตัวเอง ไม่ใช่การเป็น biggest enemy เพื่อนที่ดีจะไม่ด่าเราเวลาเราทำผิด แต่เขาจะช่วยเราหาทางแก้ไข เพื่อนที่ดีจะไม่เปรียบเทียบเรากับคนอื่น แต่เขาจะมองเราจากความก้าวหน้าของตัวเราเอง แล้วทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้กับตัวเอง การรักตัวเองยังหมายความว่าเราเข้าใจข้อจำกัดของตัวเอง เราไม่บังคับตัวเองให้เป็นคนอื่น เราทำงานร่วมกับตัวเองแทนที่จะสู้กับตัวเอง เหมือนกับที่เราดูแลต้นไม้ เราไม่ได้บังคับให้มันเป็นดอกไม้ชนิดอื่น แต่เราให้น้ำ ให้แสง ให้ปุ๋ย เพื่อให้มันเติบโตในแบบที่มันควรจะเป็น ส่วนที่ 3 ทำไมการรักตัวเองถึงช่วยให้เราเติบโตได้ดีกว่า ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมการรักตัวเองถึงทำให้เราเติบโตได้ดีกว่าการเกลียดตัวเอง เรื่องแรก พลังงานที่ยั่งยืน เวลาเราขับเคลื่อนตัวเองด้วยความรัก เราจะมีพลังงานที่เป็นบวก พลังงานแบบนี้มันไม่เหนื่อยหน่าย เหมือนกับความแตกต่างระหว่างการวิ่งหนีสิงโต กับการวิ่งไปหาคนที่เรารัก การวิ่งหนีสิงโตมันใช้พลังงานแบบเครียด มันทำได้แค่ระยะสั้น แต่การวิ่งไปหาคนที่รัก มันให้พลังงาน มันทำให้เราอยากวิ่งต่อ เรื่องที่ 2 การเรียนรู้จากผิดพลาด เวลาเราทำผิดพลาด ถ้าเรารักตัวเอง เราจะมองมันเป็นโอกาสเรียนรู้ แต่ถ้าเราเกลียดตัวเอง เราจะมองมันเป็นหลักฐานว่าเราแย่ ลองนึกภาพเด็กเรียนเดิน เขาล้มบ่อยไหมครับ บ่อยมาก แต่เขาไม่เคยบอกตัวเองว่า กูไม่เก่งเดิน กูแย่มาก เขาแค่ลุกขึ้นแล้วเดินต่อ ทำไมพอเราโตขึ้น เราถึงลืมวิธีเรียนรู้แบบง่ายๆ แบบนี้ เรื่องที่ 3 ความคิดสร้างสรรค์ เวลาเราอยู่ในโหมดรักตัวเอง สมองเราจะทำงานในโหมดเล่นมากกว่าโหมดเอาตัวรอด ในโหมดเล่นเราคิดได้หลายๆ เราลองของใหม่ได้ เราไม่กลัวที่จะผิดพลาด แต่ในโหมดเอาตัวรอด เราจะทำแต่สิ่งที่ปลอดภัย เราไม่กล้าเสี่ยง เรื่องที่ 4 ความสัมพันธ์กับคนอื่น คนที่รักตัวเองจะไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นเพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเอง เขาจึงสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ เพราะเขาไม่ขาดแคลน เขาให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วเวลาเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ เราก็จะได้เรียนรู้จากคนอื่นมากขึ้น ได้รับความช่วยเหลือมากขึ้น ส่วนที่ 4 วิธีปฏิบัติจริง โอเค ทฤษฎีเราคุยกันมาเยอะแล้ว ตอนนี้มาดูกันว่าเราจะทำยังไงในชีวิตจริง ขั้นตอนที่ 1 สังเกตเสียงในหัว ก่อนอื่นเราต้องรู้จักเสียงใน head ของตัวเองก่อน ลองสังเกตดูสิว่า เวลาเราทำอะไรผิด
ขั้นตอนที่ 1 สังเกตเสียงในหัว ก่อนอื่นเราต้องรู้จักเสียงใน head ของตัวเองก่อน ลองสังเกตดูว่าเวลาเราทำอะไรผิดพลาด เราคุยกับตัวเองยังไง เราใช้คำว่า โง่ แย่ ไม่เก่งหรือเปล่า ถ้าเราพูดกับเพื่อนแบบนี้ เขาจะรู้สึกยังไงทำไมเราถึงพูดกับตัวเองแบบนี้ได้ ขั้นตอนที่ 2 เปลี่ยนบทสนทนาภายใน แทนที่จะพูดว่าทำไมกูถึงโง่จัง เราลองพูดว่า โอเค ครั้งนี้ไม่ได้ผลเหมือนที่คิด จะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง แทนที่จะพูดว่า กูไม่เก่งเหมือนเขา เราลองพูดว่า เขาทำได้ดีจัง ลองดูสิว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง ขั้นตอนที่ 3 ตั้งเป้าหมายจากความรักไม่ใช่ความเกลียด เวลาเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไร ลองถามตัวเองว่า เราอยากเปลี่ยน เพราะเราเกลียดตัวเองตอนนี้ หรือเพราะเราอยากให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น เราอยากได้ผลลัพธ์นี้เพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นดู หรือเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดี ถ้าคำตอบมาจากความรัก เราจะทำได้ยาวนาน ถ้ามาจากความเกลียด เราจะเหนื่อยเร็ว ขั้นตอนที่ 4 เฉลิมฉลองความก้าวหน้าเล็กๆ อย่าคอยแต่วันที่เราจะ perfect ถึงจะชื่นชม ให้เฉลิมฉลองทุกก้าวเล็กๆ ที่เราเดินไป วันนี้เราออกกำลังกาย 10 นาที แทน 0 นาที นั่นคือความก้าวหน้า วันนี้เราทำงานได้ 3 ชั่วโมง แทน 1 ชั่วโมง นั่นคือความก้าวหน้า เราไม่ต้องรอให้ถึงจุดหมายถึงจะมีความสุข เราสามารถมีความสุขได้ในขณะที่เดินทาง ขั้นตอนที่ 5 ให้อภัยตัวเอง วันไหนที่เราทำไม่ได้ตามแผน วันไหนที่เราถอยหลัง วันไหนที่เรารู้สึกเหมือนล้มเหลว ให้เราจำไว้ว่าการล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนล้มเหลว มันแค่หมายความว่าเราเป็นมนุษย์ เราให้อภัยเพื่อน เราให้อภัยคนรัก แต่เราไม่ให้อภัยตัวเอง มันแปลกไหม ส่วนที่ 5 เรื่องจริงจากชีวิต ให้ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับ ผมเคยมีช่วงหนึ่งที่เกลียดตัวเองมาก เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนๆ ผมเลยตั้งเป้าหมายว่าจะเปลี่ยนตัวเอง ผมตื่น 5 โมงเช้าทุกวัน ออกกำลังกายทุกวัน อ่านหนังสือทุกวัน ไม่เล่นเกมเลย ไม่ดูซีรีส์เลย ผมคิดว่าถ้าผมเป็นแบบนี้ ผมจะกลายเป็นคนสำเร็จ แต่รู้ไหมครับ ผมทำได้แค่ 3 เดือน หลังจากนั้นผมก็burnout เหนื่อยมาก เพราะผมทำทุกอย่างด้วยความโกรธตัวเอง ด้วยการดูถูกตัวเอง ผมถึงรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มาจากการเกลียดตัวเองมันไม่ยั่งยืน หลังจากนั้นผมเลยลองเปลี่ยนทัศนคติ ผมเริ่มยอมรับว่าตอนนี้ผมก็โอเค แต่ผมอยากให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น ผมเลยไม่บังคับตัวเองตื่น 5 โมงทุกวัน แต่ผมลองตื่นเร็วขึ้นเล็กน้อย ไม่บังคับตัวเองออกกำลังกายทุกวัน แต่ผมลองเดินมากขึ้น ไม่บังคับตัวเองไม่ดูซีรีส์เลย แต่ผมลองดูน้อยลง แล้วรู้ไหมครับ ผมทำได้ยาวนานกว่า และมีความสุขกว่า เพราะมันไม่ใช่การทำร้ายตัวเอง แต่การดูแลตัวเอง ส่วนที่ 6 สรุปและข้อคิด ก่อนจบ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า การรักตัวเองกับการเติบโตมันไม่ขัดแย้งกัน จริงๆ แล้วมันช่วยเหลือกัน การรักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่หมายความว่าเราจะเปลี่ยนแปลงด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยความโหดร้าย การเติบโตที่แท้จริงเกิดได้ดีที่สุดเมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่ากับการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง ดังนั้นแทนที่จะถามตัวเองว่าทำไมเราถึงแย่จัง ลองถามว่าเราจะเติบโตไปทิศทางไหนดี แทนที่จะบอกตัวเองว่าเราต้องเปลี่ยน ลองบอกว่าเราอยากเติบโต ความแตกต่างเล็กๆ แบบนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราได้มากกว่าที่เราคิด วันนี้ลองกลับไปดูว่าเราคุยกับตัวเองยังไง แล้วเปลี่ยนมันให้เป็นเสียงของเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ